ทฤษฎีการฟื้นตัวเศรษฐกิจแบบใหม่ เขาเรียกว่าแบบ K-shape ตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เริ่มลุกลามไปทั่วโลกตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของประเทศทั่วโลกเนี่ยทรุดตัวลงหนัก สหรัฐอเมริกาเนี่ย GDP ไตรมาสสองเนี่ยหดตัวลง สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะจากไตรมาสแรก สหราชอาณาจักร GDP ไตรมาสสองเนี่ยหดตัวลง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรก ส่วนไทยเนี่ย GDP เนี่ยไตรมาสสองเนี่ยหดตัวลง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสแรก พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคำถามที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาในรูปแบบไหน บางคนบอกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วจากจุดต่ำสุดคล้ายเป็นลักษณะตัว V นะ บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังคงจะตกต่ำในรูปแบบเดิมแล้วก็จะมีเวลาระยะหนึ่งเลยกว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้เนี่ยคล้ายๆตัว U บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวในระยะหนึ่งคล้ายเครื่องหมายถูกเป็นลักษณะคล้ายๆกับเครื่องหมาย Nike นะครับ และล่าสุดเนี่ยเริ่มมีการพูดถึง K-shape K-shape Recovery หรือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นรูปแบบตัว K มันคือยังไง การฟื้นตัวแบบตัว K เนี่ยที่ว่าเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ครับ K-shape Recovery เนี่ยหรือการฟื้นตัวในรูปแบบตัว K เนี่ยอธิบายอย่างนี้ครับ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือจะมีทั้งกลุ่มที่ฟื้นตัวกลับมาโดยเร็ว และก็กลุ่มที่ยังไม่ฟื้นตัวและยังลงต่อเรื่อยๆ เหมือนกับตัวอักษรตัว K ที่มีเส้นทะแยงขึ้นแล้วก็ทะแยงลง ลองดูตัวอย่างของสหรัฐอเมริกาโควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดหนักตั้งแต่ช่วงเดือนมีนา กลุ่มที่ฟื้นตัวได้เร็วคือกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างเช่น Microsoft Apple Facebook ผลผลการประกอบการในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย Microsoft เนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว Apple เนี่ยรายได้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว Facebook รายได้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว จะเห็นได้ว่าแม้จะอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่รายได้ของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ยังคงขยายตัวจากปีที่แล้ว นั่นซึ่งหมายความว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบน้อยมากต่อธุรกิจเหล่านี้ ในขณะที่อีกกลุ่มกลับตรงกันข้าม อย่างเช่นธุรกิจสายการบินที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการไม่ออกเดินทางของผู้คน ผลประกอบการในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาเนี่ยของสายการบินในสหรัฐเนี่ย Delta Air Airlines เนี่ยรายได้ลดลง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว American Airlines เนี่ยรายได้ลดลง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว Southwest Airlines รายได้ลดลง แปดสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ย้อนกลับมามองในประเทศไทยก็จะเห็นได้ว่าเป็นไปในทำนองเดียวกัน ก็คือธุรกิจบางกลุ่มเริ่มฟื้นตัวกลับมาได้แล้ว เช่นธุรกิจกลุ่มค้าปลีก รวมถึงกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเช่นกลุ่มผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ และบริการฟู้ดเดลิเวอรี่ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอีกกลุ่มที่ยังคงเจ็บหนัก เช่นสายการบินโรงแรม เนื่องจากธุรกิจเหล่านี้มีรายได้จากการเดินทางของผู้คน โดยเฉพาะการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่ยังไม่สามารถที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างตามปกตินะเหมือนกับปีที่ผ่านมา ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาประเทศไทยมีประมาณ สี่สิบ ล้านคน แต่ในปีนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะเหลือเพียงแค่ แปด ล้านคนเท่านั้น พอเรื่องมันเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในขณะที่ทุกอย่างกำลังเดินไปข้างหน้ากำลังมีคนที่ฟื้นตัวได้และคนที่กำลังแย่ลงในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของรูปแบบการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแบบตัว K ที่หลายคนกำลังพูดถึงกัน และยิ่งเราลากหางของตัว K ทั้งสองฝั่งให้ยาวออกไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าจุดปลายของทั้งสองเส้นนั้นจะเริ่มห่างกันมากขึ้นไปทุกที หมายความว่าคนที่ฟื้นตัวแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่คนที่ยังไม่ฟื้นก็จะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ เช่นกัน